ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะฮะ zgoldth นะครับผมเติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัยแน่นอนผมรับประกันนะครับโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยนะครับสนใจเติมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ
โอ้ย อืออือ นิ่งก่อน อุ้ยผมรอดได้ไงวะ ก็ อุ้ยไม่ทันพี่หรอกน้อง เอาตาย ขอคิวเลยแล้วกัน ดวงก็สำคัญ ดวงก็สำคัญ <laughs> ผมดวงดีไงเขายิงผมไม่โดนไง นี่ เขาเรียกว่าวัดดวง ว้าวขอบคุณ179 บาทครับ คุณเคยบอกว่า คุณเคยอก อะไรอ่ะ อ๋อใช่เคยบอกว่า TikTok หักเยอะ อือ แต่หักเยอะนะ อู้กลับ ข้างบนมีอ่ะขึ้นไงอ่ะ อุ้ยโอ้ ผมหลบแล้วผมชะโงกจะหลบมันไม่มันติดขื่ออ่ะผมไม่ชอบขื่อตรงนี้แหละเวลามันเดินแล้วมันจะแบบ มันกระตุกไหมตัวมันกระตุกอ่ะแบบมันจะติดแล้วแบบกลึกกลึกกลึกเงี้ยมันจะไม่ไปตามที่เราต้องการอ่ะคือผมดึงซ้ายหลบแล้วนะเมื่อกี้ โอ้ถ้าวัดสุดไปเลยก็จบแล้วเมื่อกี้ เสียดาย ขอบคุณอีกครั้งนะครับ179 บาท ในยูนะ เฮ้ยใครน้องอยู่เนี่ย ขอคิวนะ ผมไม่สนเลยทั้งนั้น ลากได้ลากอะ เฮ้ย หลังก็มี กลัวบนมา โดนโดนโดน ไหนแล้ว อยากเปิดเข้าไปข้างในอ่ะ เปิดตรงนี้ปะ ชืบอย่าเพิ่งโดนยิงอย่าเพิ่งโดนยิง อยากได้ก่อน3 6 3ชึบสวยงาม มันมีเกิดให้ด้วยใช่ปะ เก็บของข้างนอกก่อน ไป แผ่นนี้เล่นโหด แผ่นที่แล้วโหดกว่านี้นะ ผมว่าความเก่งกาจเท่าเดิมแหละ <laughs> เพิ่มเติมคือ หัวร้อนน้อยลง นิดหน่อย เกาะสามไม่มีกระเบนนะโอ้ยมีแล้ว กลับที่เดิมมัน ขอโค้ดครับใช้ของคนอื่นเล่นไม่ออกครับ เดี๋ยวผมเปิดรูปให้แคปนะผมดึงโค้ดมันใช้ไม่ได้ เอ้ยอ้าว เวรกรรม ปิดได้ไงเนี่ย ผมนึกว่ามันจะเปิดตลอดโอ้เนาะคือต้อง อันนี้อย่างเดียวเลยเหรอต้องออกกระจกอย่างเดียวเลยเหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ นี่เหรอเนี่ยซ้ายนี่เหรอใช่ปะ อันนี้ออกได้ใช่ปะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ผิดร่อง อ๋อเขาผิดร่องไอ้บ้าเอ้ย ผิดร่องก็มา ใครยิงกันเนี่ย ว้าว โอ้ยระเบิด ตายเลย โดนได้ไงวะน้า ใส่ก่อนหนึ่งอะโดนตัวเม็ดเดียว สะบัดครับ ไม่ต้อง ยิงอันนี้ ไม่ต้องเล็งหัวเล็งตัวอย่างเดียวปืนนี้ เจาะเกาะร้อยอะ เจาะเกาะ 100% หมดหรือยังหมดหรือยัง คิมเป็นคนเก่งโอ้ย ที่แล้วแค่ ลดความหัวร้อน <laughs> นั่นแหละผมว่าผมต้องลดความหัวร้อนอย่างเดียวเลย หัวร้อนแล้วเล่นไม่ออกหัวร้อนแล้วพูดมาก เฮ้ย อะไรอะ อะไรไม่รู้เดินจืดจืดจืดบอทเลย บอทตัวน้อย เขาเข้าไม่ได้หรือไง ยิงน้ำใส่ปิ้ว ยิงน้ำใส่ไม่โดนเนี่ย บอทแน่หรือ เจอหรือยังเจออะไรครับ โอ๊ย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  อะไรเนี่ย ยิงแรงจัด เจออีกหนึ่ง เฮ้ยเต็มเลยอ่ะ ไม่น็อกหรอ อีบ้าไม่น็อกได้จังไดย่อ บอกแล้วไม่ต้องเล็งหัว อัดตัวก็พอ ผมเอี้ยวตัวไม่กด เอี้ยวตัวกดไม่ติด ชอบจริงเลย ซื้อเกาะหมวกใหม่ดีวะ อันเดิมแตกหมด ข้างหลังมันจะมีด้วยนะ กระเบนผมอ่ะโอ้กระเบนตกข้างล่าง จืบ ขอวิธีหากระเบนนี่เลยซื้อในนี้เลยเห็นปะอันเนี้ย อันนี้คือกระเบน หาง่ายที่สุดคือซื้อเลย แก้ปัญหาด้วยเงินนะ ง่ายๆ เฮ้ยกระเบนน้ำมันผมเต็มได้ไงอ่ะคือถ้าเราจอดน้ำมันก็จะเต็มงี้เหรอ ว้าว กระเบนไหลลง น่าจะของคนอื่นอันนี้เหรออุ้ย ใช่เหรอของคนอื่นเหรอ ผมจอดไว้บนหลังคาแล้วมันไหลลงอ่ะ แต่น้ำมันมันเต็ม <laughs> งงนะ อยู่น้ำมันก็ขึ้น เฮ้ย คนไหมน่ะ ถัง 30 คิว พี่เล่นกี่นิ้วครับ เล่น4นิ้วครับ ไปไหนต่อดี ต้องไปแถวฟาร์ม อู้ทำไมคนเหลือเยอะจัง เจอแล้ว เจอแล้ว ตั้ม <laughs> โคตรดีอ่ะ ปั๊มยาชิวเลย ตัวโผล่ เหลือเม็ดเดียวแล้ว เก็บกัน เฮ้ย ผมจะลาดคิวนะ เฮ้ย ตอนนั้นไม่ตายได้ไงอ่ะ อ้าว ทิ้งเพื่อนไปแล้ว โอ้ ทิ้งเพื่อนไปเลยอะ เปลี่ยนรถแล้วไปเลย เพื่อนตายนะ มอไซค์ เขามีชุบตัวเองหรือเปล่า ไปเปลี่ยนอันนี้กัน เปลี่ยนปืนกัน สุนหมดแล้ว มีวิธีเล่นโหดๆบ้างไหม ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงเลยอะ วิธีมันมีนะ มันต้องอาศัยความแบบ เข้าใจปุ่มอะ เราอย่าเปลี่ยนปุ่มบ่อยอะมันจะทำให้เราเล่นง่าย เฮ้ยทำไมไม่ตายอะ อันนั้นเราคนหรืออะไรอะ มอไซค์เหรอ เฮ้ยเขาไม่ตายเว้ยทุกคน อ๋อเข้ามาชุบทัน ชิปหาย ไม่ทันได้ดู อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา ตายแล้ววิ่งแบบเนี้ย หลังใครมาเนี่ย ตุยซะ ค่อยๆก็ได้เขาอ้อมขึ้นอ่ะ อย่าบอกว่าอ้อมขึ้นมายิงนะ หลังแตกเด้อพนม โอ้ sorry ตัวนี้แหละมั้งที่บินไปอ่ะใช่ปะ ไม่รู้ โอ้ยแพ้โอ้ ไม่นะ ติดน้ำแล้วทำไมไม่ตายอ่ะ